ขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ
ธนสารสมบัติ
พิพัฒนมงคล
พิพัฒน
สมบูรณ์ผลผล
สมบูรณ์พูน
เจริญด้วยลาภเจริญด้วยยศ
เจริญด้วยลาภ เจริญด้วย
เจริญด้วยสรรเสริญ
เจริญด้วยสรรเสริญ
เจริญด้วยสุข ทุกทิพาราตรีการ สัพเพพุทธาปลัปปตาสัพเพธัมมาปลัปปตาปัจเจกานันจยังพลัง อาหารตานันจะเตเชนะรักขังพันธา มิสัพพะโสข้าพเจ้า
ตอนนี้รถไฟกำลังจะเข้าสถานีนะคะ
อาจารย์เสรีอุปถัมภ์ในนาม
FC สวัสดีจ้าอยู่กับสมอชาแนล
สมมติพราหมณ์สอยวรินทร์บัลลังก์ฤทธาได้ประกอบพิธีอ่านองค์การบวงสรวง
รถไฟกำลังจะมานะคะตอนนี้
หลวงชัยสุริยงและเทพเทวาได้ถึงแก่การยุติในเวลาอันเป็นสิริมงคลขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านคณะกรรมการท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติประชาชนชาวอำเภอศรีขอรภูมิทุกท่านทุกคน ขอสวัสดี
สาธุสาธ
สา ธุ
ุ
สาธุสาธุ เดี๋ยวเครื่องสังเวยนะคะอย่าเพิ่งหยิบนะคะขอความกรุณานะคะอย่าเพิ่งหยิบนะคะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายพิสารข้าวก้านะคะได้ถ่ายภาพร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็จะเรียกตามตำบลที่เรายืนนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเรียนเชิญค่ะ
อันนี้ก็คือ นายอำเภอศรีขอรภูมินะคะ ยายขอลงไลฟ์ก่อนเด้อ
เครื่องเสสารอย่าเพิ่งนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพเป็นเซตๆนะ
นายอำเภอนะครับตำบลหนองเหล็กนะครับ
ค่ะขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านได้พักผ่อนนะคะ
ส่วนตำบลที่ยังไม่ได้ ประกาศชื่อนะครับก็ขอให้ท่านรอ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะรับของที่ระลึกนะคะกับน้องกล้วยหอมน้องกล้วยหอมอยู่ตรงไหนเอ่ย เดินไปรับอยู่บนสถานีรถไฟเลยนะคะ เดี๋ยวให้กล้วยหอม ไปลอยนะคะ
ตำบลแรกหนองเหล็กนะครับตำบลแรกหนองเหล็กตำบลต่อไปหนองขวาวเตรียมตัวนะครับหนองขวาวเตรียมตัวนะครับ ตำบลแรกหนองเหล็กครับ ตำบลที่ไม่ใช่รบกวนขยับออกก่อนนะครับ
ค่ะเพื่อความสวยงามนะคะ
หนองเหล็ก หนองเหล็กนะครับกระจายซ้ายขวาเลยครับกระจายซ้ายขวานะครับอย่าซ้อนกันนะครับซ้อนกันไม่เห็นนะครับ
ค่ะของที่ระลึกนะคะรับด้านบนสถานีนะคะ
หนองขวาวเตรียมตัวนะครับ
ค่ะ รับกับผู้นำนางรำนะคะ ถ่ายภาพเสร็จแล้วรับของที่ระลึกนะคะด้านบนสถานีรถไฟนะคะถ้าเราไม่ แยกออกนะคะจะถ่ายภาพไม่ได้นะคะขอบคุณตำบลหนองเหล็กค่ะต่อไปหนองขวาวค่ะ
ต่อไปหนองขวาวนะครับหนองขวาวนะครับเชิญขึ้นด้านบนนะครับหนองขวาวเสร็จแล้วเป็นคาราแมะนะครับคาราแมะเตรียมตัวเลยนะครับคาราแมะครับ
ของที่ระลึกถ่ายภาพเสร็จรับด้านบนสถานีรถไฟนะคะเจ้าหน้าที่รอแจกท่านอยู่ด้านบนนะคะ
นะครับเจ้าหน้าที่นะครับช่วยจับถ่ายภาพนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้รวดเร็วนะครับ
ค่ะ ตำบลไหนยังไม่เรียกเข้าอย่าเพิ่งเข้านะคะเพราะว่าดูภาพไม่ได้เลยนะคะ
หนองขวาวครับหนองขวาวเชิญชั้นบนต่อได้ครับชั้นบนขึ้นไปเลยครับชั้นบน ชั้นบนขึ้นไปได้เลยครับหนองขวาวนะครับ ชั้นบนขึ้นไปได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
มีรถไฟสีขอรภูมิค่ะตำบลคาราแมะค่ะ ตำบลคาราแมะนะคะ
คาราแมะครับเชิญนะครับคาราแมะนะครับช่วยหลีกทางคนตำบลหนองขวาวออกก่อนนะครับจะได้เข้าไปได้ทันนะครับ
คือถ้าถ่ายภาพมาถ้าเครื่องสังเวย ถูกขยับขยายนะคะถ่ายภาพมาแล้วไม่สวยนะคะต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ตำบลคาราแมะค่ะขึ้นไปเลยนะคะ
คาราแมะครับคาราแมะ
พี่ชาวศรีขอรภูมิน่ารักเสมอนะคะให้ทำอะไรก็ทำนะคะ
ต่อจากคาราแมะเป็นตำบลจารพัฒนะครับจารพัฒเตรียมตัวนะครับจารพัฒ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะขยับสักเล็กน้อยนะคะ
นี่นะ
สารพัดเตรียมตัวเลย
จารพัฒจารพัฒ
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนล ตอนนี้รถไฟเข้าสถานีแล้วนะคะ
มีหมายเลขครับมีหัวหน้ามีหมายเลขอยู่
อันนี้เก็บตกลำเสร็จแล้วนะคะเก็บตก
จารพัฒเสร็จแล้วเป็นช่างปีนะครับช่างปีเตรียมตัวนะครับ จารพัฒเสร็จแล้วเป็นช่างปีนะครับ ตอนนี้จารพัฒนะครับจารพัฒนะครับจารพัฒ
จารพัฒขยับเร็วเลยนะครับขึ้นไปข้างบนข้างหลังท่านนายอำเภอนะฮะที่ท่านนายอำเภอท่านยืน
จารพัฒยืนไปหาท่านกำนันได้เลยครับยื่นไปหาท่านกำนันได้เลย
ขึ้นไปเลยครับมีพื้นที่อยู่ครับ ซ้ายขวาครับ มี15ตำบลตอนนี้ เรียกไปแล้วประมาณ4ตำบล
จารพัฒนะครับ ช่างภาพบันทึกครับ
เก็บตกเก็บตก
ค่ะจารพัฒเสร็จแล้วต่อด้วยช่างปี่นะคะ
เก็บตก
จารพัฒเสร็จแล้วต่อด้วยช่างปี่นะคะ
ของไหว้ก็หมดแล้ว
สักครู่หนึ่งนะครับ จารพัฒนะครับ1 2 3ครับบันทึกภาพ
เก็บตกเก็บตก มีโรงทานด้วยนะคะมีโรงทานอะไรเนาะ โจ๊กมีโรงทานโจ๊ก มีโรงทานข้าวต้ม
จารพัฒเรียบร้อยครับเชิญลงครับจารพัฒเรียบร้อยครับ
ช่างปี่ค่ะช่างปี่นะคะ
ท่าน
ช่างปี่เสร็จแล้วตามด้วยแตนนะคะ
ถ้า ต่อไปช่างปีครับช่างปี เดินขึ้นสองด้านเลยครับด้านซ้ายด้านขวาจะได้เร็วนะครับ เดินขึ้นถ้าขึ้นทางเดียวกันมันจะ
เพื่อความเป็นระเบียบนะครับตอนขึ้นนะครับขึ้นทางทิศตะวัน ตกนะครับตอนลงลงทางทิศตะวันออก
และดวงวิญญาณ หลวงไชยสุริยง หรือท่านปู่เชียงชัยเป็นประธานจงปรีดาปราโมท รับสักการะมีโภชนียาหารอันประณีตพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนซึ่งได้ จำนงเนียนน้อมนำถวายขอ จงช่วยป้องปัดอุปัทวันตราย อย่าได้มาแผ่วพานขอบเขตสถานที่แห่งนี้ด้วยเดชะ อานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระบารมีธรรมอันแผ่ไพศาลแห่ง องค์หลวงไชยสุริยงพร้อมด้วยอำนาจเทวาภินิหารโปรดดลบันดาลอภิบาลรักษา
บวงสรวงหลวงชัยสุริยง